ลองฟังสัญญาณยังยัง อองอ้าว มาเดี๋ยวเราจะไปทำอาหารกันที่มีไข่เป็นส่วนผสม แต่ว่าตอนนี้เราช่วยกันเก็บก่อนนะคะอ่ะพี่ปิ่นช่วยอุปอนเก็บไข่วางไว้ในนี้เลย Clean up clean up everybody everybody let's clean up clean up clean up put your thing away ใช่ค่ะอยู่นี่
เนี่ย มามาก็
ได้เสร็จแล้วไปครับ เสร็จแล้วไป เสร็จแล้วไปอ่ะ
เอามาก็
ได้เดี๋ยวเสร็จแล้วไปหามามี
เอามาก็
ได้เดี๋ยวเสร็จแล้วไปหามามี Clean up clean up ใช่แล้วอ่ะ
โยนะให้
จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วไป เสร็จแล้วไป เสร็จแล้วไปเอ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดนึงอีกนิดนึง เย้ เดี๋ยวเราจะไปทำอาหารที่มีไข่กันเลย ขอบคุณครับ ไปตามหาไข่ของจริงกันเลย
พ่อแม่พลังบวกเดอะเรียลลิตี้